สวัสดีค่ะ มื้อนี้ธรรมะข้างโบสถ์ บางครั้งหม่อง บางครั้งมันก็ฮ้อนเนาะ ฮ้อนหลายๆ ก็เลยย่างอ้อมมาทางนี้ ย่างอ้อมมาข้างโบสถ์ ก่อนสิกลับบ้าน หดต้นมะระแล้วก็ได้หมากมะระสามสี่ลูกไปกิน เพราะว่ามะระนี่ เขาเจ้าว่ามันลดน้ำตาลในเลือดเนาะ แล้วก็เบาหวานนำ เก็บไปกินทุกวัน เก็บไปกินทุกวันเลยนะ มื้อนี้ยายจิตก็สิเว้าแบบว่าคล้ายๆกับว่าเว้าไปเรื่อยๆของผู้ไปวัดได้อะไร ผู้เฒ่าเล่านิทานเนาะ มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องการศึกษากับธรรมะ การศึกษากับธรรมะนี่ บางครั้งถ้าคนบ่รู้นี่มันคน การศึกษาก็ต่างหากเนาะ ธรรมะก็ต่างหากเนาะ บางคนนี่การศึกษาหลายแต่บ่มีธรรมะ บางคนมีธรรมะ การศึกษามันสิมานำธรรมะ เขาเอิ้นว่าธรรมะสร้างปัญญา เฮาก็สิเห็นสมัยแต่กี้เนาะ สมัยก่อนๆ ก่อนๆ นั่นเนาะ หลวงพ่อเพิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ย้อนธรรมะ ย้อนธรรมะ การศึกษาเพิ่นก็อาจสิมีขั้นพื้นฐานอ่านออกเขียนได้ แต่ว่าเรื่องธรรมะเพิ่นสิค้นในหั้นเอง เขายังบอกว่าการศึกษาทางโลกกับทางธรรมมันต่างกันมาก ถ้าการศึกษาทางโลก สิได้เฉพาะทางโลก แต่ว่าธรรมะบ่มีในใจ เกิดการแย่งชิงอำนาจ คือทางโลก แต่หั้นได้ศึกษาทางธรรมะเนี่ย ได้ธรรมะ แล้วก็ได้ทางโลกพร้อม เพราะว่า บ้านเฮาเอิ้นเนาะ ประโยคบางประโยค ตีเป็นทั้งทางธรรมและทางโลกได้ ยกตัวอย่างเช่นศีลห้าเนาะ เป็นทั้งทางโลกและทางธรรมเด้ ทางโลกห้ามฆ่าสัตว์ มันก็เป็นทางโลกแม่นบ่ ทางธรรมคือข้อปฏิบัติ เขาเอิ้นว่าการศึกษากับธรรมะ บางครั้งถ้าเฮ็ดไปนำกันมันสิดี แต่ว่าบางครั้งนี่เฮาเที่ยวเห็นทุกมื้อนี่นะ บ่ต้องเชื่อยายจิต แต่ว่าให้สังเกต การศึกษาหลาย ทางโลกหลาย ทางธรรมบ่ค่อยมี เฮาสิได้ยินช่วงที่ว่าเขาเจ้าบ้านเฮานี่ อย่าลืมว่าศาสนาพุทธเฮานี่การเมืองการปกครองเด้ เพราะว่าเกิดจากสมัยก่อนเนาะเจ้าชายสิทธัตถะเนาะพ่อเราเป็นกษัตริย์ เราพาน้องพานุ่งเราออกบวชเบิด ญาติโกโหติกาเราก็ให้บวชเมียก็บวช อดีตเมียเนาะเพราะว่าเขาว่าพระเป็นมีเมียบ่ได้แต่ว่าอดีตเมียลูกชาย แม่เลี้ยงบวช เพราะว่าเราค้นพบแล้วว่าถ้าทางธรรมมันสิได้ฮอดโลก เนาะ บัดทีนี้ยายจิตก็เลยว่ามันสิมีจากคนที่ว่าทางโลก แล้วก็มีทางธรรมนำ ยายจิตหาบ่เจอ ยายจิตมีเรื่องที่สิเว้าหลายเรื่องเดี๋ยวนี้เพราะว่าหยังฮู้บ่เห็นในลักษณะที่ว่า หนึ่ง การที่บ่รักษาศีลข้อ4เนี่ยอย่าลืมเด้อ คนดีเป็นคนชั่วได้ จากการที่ว่า คำเว้าที่พลิกแพลง คำเว้าที่พลิกแพลงเฮ็ดให้คนดีเป็นคนชั่วได้ ยายจิตสิมียกตัวอย่างให้หลายๆอย่างจากเรื่องจริง ประสบด้วยตัวเองพร้อมกับเสียงเว้า มันสิมีจักกี่คนที่ว่า ลุ่งไปทางโลกแต่ว่า มีทางธรรม ถ้าพวกรุ่นลุ่งทางโลกมีทางธรรมเป็นนักการปกครองแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ประเทศไทยสิมีแต่ร่ำรวย เพราะว่าทรัพยากรอยู่ประเทศไทยมันหลาย แต่มันอยู่ที่ว่า ถ้าสมมติว่าเฮาทางโลกหลายเฮากับมือไผยาวสาวใดสาวเอา ตรงนี้ล่ะประเทศไทยเฮามันเสียตรงนี้ ยายจิตก็เลยคิดว่าเฮ็ดจั่งใดประเทศไทยเฮา มีทางโลกหรือทางธรรมจั่งค่อยสิ มีทางโลกหรือทางธรรมมันจั่งใดจั่งสิจับจิตใจคือศีลห้า ยายจิตเว้าเรื่องศีลห้าทุกมื้อนี้ศีลห้าทุกมื้อนี้เกิดขึ้นแต่เหิงเกิดขึ้นพร้อมเฮามีศาสนาพุทธ ศีลห้าเกิดพร้อมมีศาสนาพุทธ อริยสัจสี่ มีพร้อมเกิดศาสนาพุทธ อริยสัจสี่พร้อมศาสนาพุทธ แล้วบัดนี้คนนี่เป็นหยังบ่นับถือ ทุกมื้อสิมีแต่การใส่ร้ายกันเดี๋ยวนี้ ถ้าฟังต่อไป ยายจิตจังอยากให้มี คนเฮาที่เกิดมาเป็นคนน่ะคุณค่าของคนน่ะ อย่าลืมประชาคมหมู่บ้าน ประชาคมหมู่บ้านเฮาสิฮู้หลายอย่าง ให้ประชาชนเฮาเนี่ยเข้าใจในหมู่บ้านของเฮา เพราะว่าการศึกษาของพวกเฮาเท่าเทียมกันเด้เพิ่นบ่ได้เลือกเด้อยู่ที่ว่าเฮาสนใจบ่ ตั้งแต่เป็นประเทศไทยมา ผู้ที่ว่าปกครองบ้านเมือง หน้าที่อย่างหนึ่งเขาคือปกครอง คนพัฒนาคน พัฒนาคนคือได้ให้การศึกษาล่ะยายจิตเว้าแล้วก็เว้าอีกพัฒนาคนคือให้การศึกษา การศึกษาคนที่ว่ามาพัฒนาโตแต่ละบุคคล การศึกษาขั้นพื้นฐาน คืออ่านออกเขียนได้ สมัยแต่กี้มันก็เริ่ม ป.1 เนาะ เดี๋ยวนี้มันสิเริ่มอนุบาล เขาเริ่มให้คนเฮามีความคิดที่ว่าแต่อายุน้อย แต่อายุน้อยลง ก็ดีคือกัน ยายจิตว่า แต่ว่าจบมาแล้วเฮาสิสามารถเอานำไปใช้ได้หลายปานใด ยายจิตได้มานั่งอยู่นี่เพราะหยังฮู้ว่ามันร้อน มันร้อนหลายหลาย เพราะว่าหม่องนั่งเก่า หม่องนั่งเก่ามันร้อนเนาะ ต้นไม้มันตาย ต้นไม้มันตายแต่ก็เหลือต้นไม้เป็นซากมันเนาะ ยายจิตก็เอามะระไปปลูกไว้ แล้วก็หดทุกเช้า ยายจิตคิดว่าสิลองปลูกมันเบิ่ง แล้วก็แต่ละมื้อเฮาก็เก็บตัวนี้ล่ะไปกิน ที่ว่ายายจิตเอาให้เบิ่งล่ะ เฮาเฮ็ดไปนำ เฮากินไปนำ เพราะว่าเฮาปลูกไว้ มีที่หลาย เฮาปลูกไว้ หรือว่าคนใดอยากกิน เฮาก็แล้วแต่ แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นมะระขี้นกเนาะ นกมันสิไปกินแล้วมันไปหม่องใดมันก็สิขี้ใส่ ขี้ใส่ แต่อันนี้นี่นกก็หลายหลาย แต่มันบ่ อันนั้นเฮาก็เลยซอยเขาโดยที่ว่าเฮาเก็บไป อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ บ้านเมืองเฮาพังคุมื้อนี้ บ่ต้องเชื่อยายจิต สังเกต ย้อนคนเรียนสูง เอาเปรียบคนเรียนเก่ง เอาเปรียบคนเรียนสูง มีโอกาสที่สิได้พัฒนา แต่ว่ามาเอาเปรียบกันเอง มาเอาเปรียบคนที่ว่าบ่ได้อยู่ในตรงนั้น บ่ต้องเชื่อยายจิต บ่ต้องคิดว่าแม่ใหญ่อันนี้เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน บ่ต้องเว้า ให้เฮาฟังข่าว เฮานั่งอยู่ซื่อจั่งซี้ล่ะ เฮาเปิดเน็ตเบิ่งเลย เฮาฟังข่าว เขาสิประจานกันเอง บ้านเฮาเอิ้นว่า ความดีเว้าหลายพันปีก็ดีคือเก่า คือกันกับศีลห้าข้อนี่ ความชั่ว มื้อนี้ตั๋ว มื้ออื่นมามันลืมคำเว้าเด้ เพราะว่าคำตั๋วคนนี่มันสิอัดเป็นเทปบ่ได้เด้ เขาย้านมันหลุดเนาะ คันเทปหลุดในการวางแผนนั้นวางแผนนี้ที่บ่ดีบ่กล้าเด้ ยายจิตจั่งบอกว่าทุกคนสามารถตั้งจั่งซี้ไว้เด้ ยายจิตอยากให้ทุกคนตั้งว่าเจ้าของเฮ็ดอิหยัง มันจั่งสามารถเอาชนะเขาได้ นี่ล่ะ แบบว่าเฮาก็เลือกตั้งโดนแล้วเนาะ สิมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ย เป็นการเมือง แต่ว่ายายจิตว่าให้คนทุกคน ไปแบบว่าบ่ให้เขาจ้างแหม บางครั้งคนบ่คิดจั่งซี้เด้ อยากให้เขาจ้าง เงินบ่มากะบ่เป็น พากันเว้าติดตามๆ กันมา เฮามาเฮ็ดให้เขาเสียเองเด้ เขาเอาเงินมาให้ เขาก็อยากได้เนาะ เขาก็เอาเงินมาให้ เฮาผัดไปเลือก แต่ว่าอยากให้ทุกคน ให้เขามีผลงานแหม เลือกตรงความคิด มีศีลแล้วก็มีผลงาน เรียนสูง มีศีล มีผลงาน เฮาลองพัฒนาประเทศชาติเฮาโดยที่ว่าประชาชนเองบ่ ให้เฮาลองพัฒนา ให้เฮาลองพัฒนาประเทศโดยการพัฒนาจากประชาชนแต่ละคน คือหยังฮู้บ่บ่เอาเงินเขา หันเอาเงินเขาแล้วมีการเฮาสิบัดจิตสำนึกเนาะจิตสำนึกว่าโอ้กูเอาเงินเขามาแล้วกูย้านกูบาป เฮาบ่เอาเงินเขาถ้าเฮาบ่เอาเงินเขาเขาบ่ได้ลงทุนหลายเขาก็ต้องการเอาแต่เงินเดือนแค่นั้นแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาลงทุนเป็นแสน ส่วนเงินเดือนเขามันบ่เงินเดือนเขาบ่ได้น้อยเด้โอ้บ่ได้หลายเด้ มาบวกลบคูณหารแล้วมันบ่ได้ทุน แต่ว่ายายจิตก็มานั่งคิดอยู่ได้ว่าคิดมาแต่โดนแล้วบ่แม่นคิดแต่เดี๋ยวนี้คิดมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆ ยายจิตมานั่งเบิ่งช่วงเลือกตั้งแล้ว ถ้าสมมุติเขาเอาเงินมาให้เฮาเฮาจั่งไปเลือกเขาจั่งซี้นะ แล้วก็จักมื้อเขาจั่งค่อยสิหาเงิน ของเขาได้คืน ยายจิตบ่ได้ว่าไผผิด บ่ได้ว่าไผผิดแต่ว่าอยากให้แก้ไขที่ตัวของทุกคนแหม เพราะว่าต่างคนต่างอยากได้ แต่ว่าภายในการอยากได้นี่ คำว่าฐานเสียงนี่เขาเจ้าเฮ็ดมาตลอดนั่นล่ะนับตั้งแต่การตั้งกลุ่มต่างๆขึ้นมาคือฐานเสียงเด้น่ะ เพราะว่าจั่งใดรู้บ่ กลุ่มต่างๆขึ้นมาน่ะคนใหม่สิเข้าไปยากมาก แต่ว่าคนเก่ายึดไว้ การพัฒนาคนคือพัฒนาเป็นบางกลุ่ม ลงหาเบิ่งเด้อข้าราชการทั้งหลายข้าราชการที่ว่าบ่ได้อาศัยในการเลือกตั้งอะที่ว่าไปด้วยมันสมองสองมือ เฮาย่างให้เฮาลงมาจากบัลลังก์เฮาหาย่างเบิ่งประชาชนให้สมกับที่เฮามีชื่อว่า ข้าของแผ่นดิน เฮาอย่าคิดว่าเฮาเป็นข้าของผู้นั้นผู้นี้ให้ข้าของแผ่นดิน บุญเท่าใดแล้วที่เฮามีแผ่นดินอยู่ ถ้าเฮาไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนเฮาสิเจ็บกว่านี้ บุญเท่าใดเฮามีแผ่นดินอยู่แต่ให้เฮาสมค่าของแผ่นดิน ค่าของผืนแผ่นดินมันบ่มีไผมาบอกเจ้าต้องออกกฎหมายมาคุ้มข่อยบ่แม่นมันมาจากจิตใจ เต็มไปด้วยศีลสมาธิปัญญา ให้ทุกคนออกมาจากจิตใจยิ่งเรียนสูงยิ่งต้องทำให้มากคือศีล บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกามบ่พูดส่อเสียดบ่พูดใส่ร้าย บ่กินเหล้าเมาสุราอาละวาดลองเบิ่งจากตัวเฮา แต่ละมื้อกูบ่ฆ่าสัตว์บ่หยังต่างๆลองเบิ่งจากตัวเฮาบ่ เฮาสิพบทางสว่าง มื้อนี้มีแค่นี้ค่ะไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน มื้อนี้คือ การศึกษากับศีล อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ให้พากันเชื่อมั่นเจ้าของ ข้าราชการทุกคน อยู่ตามอำเภอ สิเป็นการพัฒนาประชาชนโดยตรงก็อย่า ให้เฮาซื่อสัตย์ต่อตำแหน่งหน้าที่ เพราะว่าเฮามีดีกว่าคนอื่นเขาตรงที่ว่าเฮาบ่ได้อาศัยคนอื่นมาเลือกเฮาไปเป็น เฮาสามารถใช้ความคิดของเฮา แต่ว่าความคิดของเฮาให้มีจุดยืน ยายจิตมีช่องหนึ่งที่ว่าเป็นการประชุมของหมู่บ้าน ยายจิตสิเอาอันนั้นล่ะมาเปิดเผยว่ามันมีข้าราชการที่ว่าเป็นที่เกษียณมา มีเขาเป็นคนดีอยู่ เรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย เรื่องเกี่ยวกับที่ดินต่างๆ นี่นะ ยายจิตอยากให้คนที่ว่าเคยรับใช้ชาติ ใช้แผ่นดิน ให้อย่าเป็นสวนต้องลม ให้ต้องเฉพาะช่วงที่มันจำเป็น เสร็จเรียบร้อยเฮายืนนิ่งคือเก่า ด้วยมันสมองสองมือ ไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทานมีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ